ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ ชาติเชื้อไทย
รักโดยล้วนมารักโดยล้วนมา
เฮ้ย6 โมงเย็นต่อไปเรามานั่งโทรทัศน์กันดู
ทำตลอด
น้อยมีฉายาใหม่คืออะไรวะนักประชด
ก็มันสวยอ่ะ
แม่เท่ากับเครื่องด่าจริงๆกำลังใจอยู่ตรงไหนนะ
น้อยไม่มาเหรอเราอยู่ตรงหน้าไม่ถามอ่ะ
อ้าว
วันนี้น้องไม่สบายนะน้องพีทอะ
เออ
ฝากอะไรถึงน้องพีทหน่อย
ดีแล้วดีแล้ว
โบกัญญารัตน์เย้ ทุกคนคะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ช่องโบกัญญารัตน์นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นอาหารเกาหลีนะคะ ซึ่งคนขอมาเยอะมากให้ทำคิมมารินะคะ มีคิมมาริแล้วก็มีคิมบับ แล้วก็มีมาม่าหม้อไฟเกาหลีด้วยแม่รู้จักหม้อไฟเกาหลีไหมว่าคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
วันนี้คือมาม่าจะไม่ถนัดเลย ซึ่งโบเนี่ยจะเป็นคนลงมือทำเอง
มาไม่ใช่สายเกาหลี
ไทยเรามาเป็นสายอะไร
สายไทย
เป็นคนไทย
ไม่สายอาหารไทย
ใช่ถูกต้องเอามาเป็นคนไทยไหม
คนไทย 100%
ฉันร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย
แม่เอาดิแม่ร้อง
เป็นประชารัฐประไทยพี่ไทยทุกส่วน
เอาเลยเธอร้องเพลงชาติให้ฟังหน่อยโบไม่ได้ร้องมานานแล้วอะ
ไงต่อไงต่อเร็ว
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยนี่เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลนี้
แล้วไง
รักโดยล้วนมารักโดยล้วนมา
จริงเหรอ
ไม่
ร้องกันไม่ได้จริงเหรอ
เดี๋ยวนี้ร้องได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ดูข่าวเลยเฮ้ย6
รัก
โมงเย็นต่อไปเรามานั่งโทรทัศน์กันดู
นั่งดูโทรทัศน์กันเขาชอบมีความสามารถพิเศษพูดกลับกัน
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วน
เป็นประชา มันร้องยากขนาดนั้นเลยเหรอมันร้องง่ายนะแต่ก่อน
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ยโบ
ชิบหาย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนไม้รักสมัครขีไทยนี่รักสงบแต่ถึงลบไม่ขาด
แดน
แต่ใช่
เอกราชจะไม่ให้ใครคมข
เอีอนั่นแหละ
สละเลือด
ทุกอย่าง
ตายแล้วเราลืมเพลงชาติไทย
ลุงน้อยลุงน้อย
สละ
นี่ถ้าเราไปเจอตำรวจจับทำไงวะข้ามไม่ร้อง
ทุก หยาดเป็นชาติพี่ถ้าเลิกประเทศไทยทวีมีชัยชโย
เออนั่นแหละ
เนี่ยมันจะมีเสียงมากล่อมกล่อมแล้วมันจะไอ้นี่ไงเฮ้ยเราจำไม่ได้กันจริงๆเหรออะไรที่ไม่ได้ร้องนานนี่จำไม่ได้เหรอ
ต้อง เราจำไม่ได้มา ใช่
เรามาร้องเพลงนี้ได้ปะลมหายใจเข้า
อักขระ
ลมหายใจออกทันปะ
ทัน
อ่ะร้อง
อารมณ์หายใจเข้า ลมหายใจออก
แล้วไงต่อ
ไม่รู้
ทันหมายถึงฟังทันดิโบ โอเคก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารเกาหลีกันแต่เรามาลื้อฟื้นความเป็นไทยนิดนึง
เออนิดนึงนิดนึง
ร้องได้แต่เพลงนั้นปลาวาฬตกน้ำ
อ่ะร้องไง
มีวานตัวหนึ่งว่ายน้ำข้ามมาปลาวาน
ไม่ใช่ปลาวาฬตกน้ำวันเกยตื้น
ใครร้อง
วานเกยตื้น
มีวันตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
มาจากไหนอะ เขาไม่เคยได้ยินนะ
สอนมาว่าไม่เป็นไรนะ
เพื่อน
จริงๆไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยวานมาจากไหนนี่
เขาหลอกตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อเหรอโอ้ยทำไมหลอกกันอย่างนั้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวเราไปทำคิมบับเผื่อเดี๋ยวจะยาวปะ และในตอนนี้นะคะโบได้เปลี่ยนชุดอีกแล้วนะคะ ชุดที่โบกำลังใส่อยู่นะคะ เป็นของนี่เลยนะคะ เป็น Korea Date นะคะของโครซี่นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนสามารถซื้อได้แล้วนะคะ 490 บาทเท่านั้น ใส่ไปคาเฟ่มีทั้งหมด3สีนะคะเราขึ้นให้ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำคิมบับกันก่อนเลย ตอนนี้นะคะเราได้ส่งตากล้องของเรานะคะ ไปโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อย เมื่อกี้ก็ชุลมุนกันนิดนึงเพราะว่าน้องท้องเสียค่ะ แล้วตอนแรกอ่ะโบก็ไม่ได้อะไรโบให้น้องเข้าไปนั่งใน ตอนแรกบอกให้น้องกลับไปแล้วน้องไม่ยอมกลับ แม่บอกว่าให้นอนตรงนี้แม่จะกล่อม แม่จะนอนกล่อมแม่เมื่อกี้ก็ไม่เอา แล้วคราวนี้ก็เลยเข้าไปดูโอ้โหปากซีดไปโรงพยาบาลเถอะปากซีดขนาดนี้อ่ะมาทุกคนโบเคยคิดว่าคิมบับทำยากเว้ยแต่ความจริงมันทำง่ายมากเลยอะอ่ะลุงน้อยมาดูว่าตอนนี้ลุงน้อยอยู่กับจางกียงเป็นแบบนี้ไหมจางกียงเคยทำอะไรให้กินแบบนี้ไหม
แกงส้ม
แบบนี้นะคะ ชอบการที่แบบอัดคลิปแล้วรู้ว่ากำลังทำอาหารแต่ว่าอะไรอยู่กันคนละมุม คนนี้ก็ฉันจะเล่นนี่คนนี้ก็ฉันจะดู
ก็รู้
มากิน
ตั้งแต่มีช่องเราเล่นตัวมากเลยสองคนนี้ไม่ยากเลยทุกคนตอนแรกโบก็คิดว่ามันยากโบเคยทำแบบที่ไม่มีไอแผ่นเสือนี้ด้วยนะ เป๊ะ
ลุงน้อยทำไหม
เดี๋ยวไปสวยกว่าก็ต้องทำตลอด
ลุงน้อยมีฉายาใหม่คืออะไรวะนักประชด นักประชดประชัน
ก็มันสวยอ่ะ
ถนัดไหมอาหารแบบนี้ถนัดไหม
กินกระจางกิโยงทุกวันนะ
จางกียงชื่อเล่นว่า
สมยศ
เราตั้งชื่อให้เขาชื่อว่าสมยศ
ตอนอยู่ห้องเดียวกันก็เรียกสมยศ
อ๋อแล้วพอไปเกาหลี
จางกียง
โอ้ รู้ไหมว่าเขาเป็นนักแสดง
ก็เนี่ยไม่โทรมาเลยเนี่ยดังเลยเงียบเลยเพื่อนๆไปได้ดีแล้วอะ
เพราะช่วงนี้เขาคิวใช่ ใช่หมายถึงเขาหรือเรา
เรา
โบความจริงเราทำอันนี้ได้นะ ข้าวคลุกกะปิ <laughs> ว่ามันคล้ายๆนะเนี่ย
ใส่ข้าวโพดด้วย
เดี๋ยวลุงน้อยกินแล้วจะหนาว
เอาข้าวโพดใส่หน่อยไหม
เอาใส่ทำไมลุงน้อย
อร่อย
เอ๊ะมันจะเป็นเกาหลีหรือมันจะเป็นไทยประมาณนี้เฮ้ยมันทำง่ายมากนะ ครั้งหน้าโบให้ลุงน้อยเลือกเมนูเอาไหม
ต้มยำแล้ว <laughs> ง่ายๆ
โอ้โหโบทำเก่งมากเลยอะ
ลุงน้อย tie-in เมนูในมือนะช่องมาน้อย
เออเดี๋ยวไปมาน้อยนะเนี่ย
นี่เพื่อนๆอย่างนี้เลยเนี่ย
อะไรอย่างนี้คืออะไร
อร่อยเลย
อ๋อโอเค
เมนูอะไร
เมนูภาคกลางข้าวโพดทอดปลาเห็ดใส่พริกแกง
อ่ะเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวเราทำอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาทำคิมมาริกันต่อ ง่ายมากค่ะคิมมาริคนขอมาเยอะมากนี่จะต้องแบบบางๆนิดนึง เผ็ด ใช่เสร็จแล้วหนึ่งอัน ใหญ่มาก
ทำ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นหม้ออุ้ยเพชรตั้งกล้องสวยค่ะ เป็นหม้อไฟเกาหลีนะคะ
ถ่ายแล้ว
วันนี้ตากล้องหล่อๆไม่อยู่นะ
มีแต่ตากล้อง
ตากล้องที่หล่อกว่า
เพชรเมื่อไหร่เพชรจะเลิกใส่หมวกอ่ะ
มันก็เรื่องของเขาอะเมื่อไหร่แม่จะเลิกใส่แว่น
เอ้ยเลือกไม่ได้แว่นเนี่ย
วุ่นวาย
คือโบชอบผู้ใหญ่แต่ <laughs> ชอบทักไปย้อมสีมาใหม่เหรอเหมือนลิงเลย
ใส่เข้าไปซะเยอะ
มา
เฮ้ยในระหว่างที่รออะ
ซะแยะ
จริงไม่ต้องใส่ก็ได้น้ำอ่ะ เราต้องมากินไอ้นี้หมูสามชั้นมันออกมา
โอ้ย
แม่เท่ากับเครื่องด่าจริงๆ อันนี้คิมมาริทำเองค่ะ อันนี้คิมมาริความจริงอะต้องมาจุ่มกินกับอันนี้นะ
มา
แต่ว่าแม่ไม่ทนแล้ว
ไม่ต้อง
เอานะเพชรไม่มีภาคสองนะทำยากนะวันเนี้ยเอาให้ติดนะ
โอ้โห เพื่อนๆมาคิมาริ คิมารี
ใช่ได้หมดเลย
กินไม่เป็น
นี่เล็กแล้วเหรอ
มากกว่ากินคิมมาริของจริงอะโคตรอร่อย
เนี่ยเหรอคิมาริ น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
กินอะไรเนี่ย
แต่มันยังไม่เดือดเลย
ยาก
ลองดูสิ
นอกจากจะไม่ให้กำลังใจแล้วยังบั่นทอนชีวิตโบด้วย
ใส่ไปได้น้ำอ่ะ
อันนี้เป็นคิมบับทำเองสาบานแม่น้อยคิมบับ
เออ
โอ้โห
เหมือนไม่เค็มอ่ะใส่น้ำปลาหน่อยเนาะ
เออน้อยคิดถูกหนูก็ว่างั้นแหละ
นี่ มันต้องเค็มๆหน่อย <laughs> เกาหลีอะไรเรามาดัดได้
ความเป็นเกาหลีของโบ
ความคิดดีนะเนี่ย
เออ
ไปทำพริกน้ำปลาไหม
ชอบมากเลยห่อเนี้ย ไม่ต้องอันนี้พอละขวดเดียวจบ
อือหือ
เอออร่อยเขาไม่ได้เข้า
อือหือ
โจ้ยแม่ อันนี้จะเป็นหมูสามชั้นแบบไม่มีชีส
ไม่น่าเชื่อว่าคิดว่าทำเองนะเนี่ยมา
เหมือนไปซื้อเนาะ
อืม
ก็ไปซื้อไง ไม่ก็ไปซื้อมาทำไง
กำลังใจอยู่ตรงไหนนะ
นี่ใบกระท่อมเหรอ ใบอะไรอ่ะ
กัญชา
กัญชาเหรอ กัญชาถูกกฎหมายแล้วตำรวจไม่จับ
มันจับแล้วตอนนี้ปล่อยตามธรรมชาติ
อะไรอ่ะ
ผักขม
ที่ป๊อปอายกินน่ะ
กินแล้วเด้งเลย
อะไรเด้ง
ไม่หมายถึงอะไรเด้ง
ผักขม
ก็อะไรเด้งแล้วพูดแล้วมันจบ
แขนไงแบบมันมีกล้ามเด้งอย่างเงี้ยแล้วแม่หมายถึงอะไรเด้ง
เออ ไม่มีนะ ลุงเงียบไปทอดก็ดีหรอก
แม่เป็นอะไรกับโบไหมแม่
โบใส่น้ำเป็นทะเลเลยอะ
แม่ช่วยให้กำลังใจลูกคนนี้ได้ไหม
ดูน้ำดิไม่ขลุกขลิกเลยอะ
คูกเดี๋ยวดูดิคูก
เดี๋ยวมันก็แห้ง
หุยปลาหมึกแบบดูดีมากเพชรเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อโทษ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 
ไม่รู้อีก
บอกกันก็ได้นี่เราเป็นครอบครัวกันจริงๆมั้ยเนี่ยเราจิกกัดกันนะ
เรารักกันจะตาย ใส่เข้าไปซะ
อ่ะ
เฮ้ย
ว่า
ลุงเงียบไปทอดก็ดีหรอก
อ่ะเดี๋ยวลองชิมมาม่าหน่อย
ไอ้ตัวนี้สุกง่ายมาม่า
มันยังไม่สุกพี่น้อยมันโดนน้ำก็นิ่ม
เอาชีสไหม
เดี๋ยวรอมันแบบเดือดอีกนิดนึง
เค็มแล้วนะอันนี้เค็มนะจะจังเนี่ย
โคชูจัง
พี่น้อย อันเนี้ย
โทษนะไปทำพริกน้ำปลาเลยไหม
เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะ
ไม่ทำแบบนี้เพราะไอ้นี่คิมมาริมันไม่ค่อยนี่ใช่ปะล่ะมันไม่ค่อยเค็มใช่ไหมนี่ทำแบบนี้เอามารวมกันอย่างนี้
เพื่อนๆดูนะคะ
กรอบเนาะ มือแล้วอ่ะอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ
ทุกคนโคตรอร่อย
ฟินมากเลยยี่ห้อนี้
ยี่ห้ออะไรทำเอง
เออ พอไปเจอตัวโน้นอร่อยเว้ย มาม่ามันหนึบเลยนะ
ไม่เคยคิดว่ามันจะอร่อยขนาดนี้นะนี่เหมือนไปกินที่ร้านเกาหลีจริงๆเลยนะเว้ยเนี่ย
คิมก็ญี่ปุ่นเกาหลี
อย่างนี้นะ
มะลิแปลว่า
ดอกไม้ไทย
อ๋อ
ร้อนแล้วพุ่งออกมาในไข่หน้าไง ไปบางแสนก็เจอแต่แฟนคลับลุงน้อยอ่ะลุงน้อยไม่มาเหรอเราอยู่ตรงหน้าไม่ถามอ่ะ
อ้าว
น้อยใจ
เพื่อนๆขอบคุณมากนะคอมเมนต์มาผมชอบมากเลยลุงมีกำลังใจทำงานกับน้องโบแล้วถูกใจ
คลิปอะไร
เอาอีกไหม
จัง ขออีกหน่อยเพื่อนๆยังไม่แน่ใจเลย <laughs> อย่างนี้จะได้มีกำลังใจทำงานไง
ระวังอะไร
เอาทุกวันนี้ไม่มีกำลังใจ
มันไม่มีเลยลุงน้อยหล่อมันก็เลยซีดๆยังไง
วันนี้น้องไม่สบายนะน้องพีทอ่ะฝากอะไรถึงน้องพีทหน่อย
เออ ดีแล้วดีแล้ว <laughs> อะไรกันเนี่ยมันมีพลาสติกป่ะเนี่ยฮะ
ไม่มี กัดเลย
เฮ้ยไม่ได้ให้มันผ่าให้มันหายร้อนก่อน
มันไม่ได้ร้อนหรอก
ไปบอกให้เขากัดเลยตัวเองเป่าไหม เพราะว่าคนทักแต่ลุงน้อย <laughs> สกัดดาวรุ่งเลย
ทักกี่คนอ่ะ
อุ้ยหลายคนเลยไปทุกร้านเลยอ่ะ ลุงน้อยไม่มาหรอ
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มเลยเพ้อ
ชอบ
ลุงบ้ายออยู่แล้วด้วย
น้องขึ้นสามพันเนี่ย
มาไม่ถูกมันอยากกินเกรียมๆอ่ะ
ปลาหมึกแห้งแล้วนะ
ไม่เอานี่ก็ไม่เอา
กบเหรอ
ปลาหมึก
เหมือนกบเลยอ่ะ
อันนี้ก็ไม่เอา
เอาอะไรบ้างในโต๊ะชี้มา
ไม่มีอะไรให้เอาเลย
เฮ้ยปลาหมึกได้แล้ว
ให้มันสุกก่อน
โอ้โหไส้กรอกเอาจะสุกขนาดไหน
เกรียมๆไงโบไม่เอาเกรียมๆโบใส่น้ำลงไปอ่ะ
มันเกรียมไม่ได้แม่มันไม่ได้ทอดมันเป็นหม้อไฟ
มันก็ยังวิ่งไปวิ่งมาเลยนะ
ก็อย่าไปให้เขากินเนี่ยว่ามัน
แต่มันไม่แข็ง
อ้าวเหรอ
มันเหนียว
เนี่ยเอาไปจุ่มน้ำเนี่ย
มันก็ไม่กรอบอ่ะเด็ก
มันก็จะแบบอมน้ำชุ่มฉ่ำจุยซี่ไงแม่
เห็นไหม
เอาเจ๊มา
คุณมาจะโคตรอร่อยเนี่ยคนเกาหลีเขากินอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงไม่อ้วนอ่ะ
แต่เขาเดินอย่างเดียวเลยนะเขาไม่ขึ้นรถเลย
มาไปญี่ปุ่นนะมันจะเดินเลยขนาดหนาวตื่นเช้ามาก็เดินแล้วอ่ะ
แต่ถนนเขาดีอากาศเขาดีไง
เอออากาศเขาหนาวเหน็บเลยล่ะเดินจนไอ้อ้วนไปชนกับเขาโดนด่า เขาด่าว่าไง
โอ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ตอนแรก
โวยวายอ้วนนะดูแล้วคนมอง
ไม่แต่ผิดเองเพราะว่า
ไม่รู้ว่าบ้านเขาว่าจะเดินเป็นเลนฝั่งนี้เดินไปเดียวฝั่งนี้เดินกลับนี้แล้วเนี่ยไปเดินสวนเขาไงเราเดินชนเขาเลยด่าเลยเป็นคนแก่แล้วนะแบบมีอายุมาก
มึงดูป้ายเหรอ
เสียงดังก็หึมเลย
ก็ถ้าแปลออกมาก็ประมาณนั้นอะ
แล้วเขาไม่ดูได้ด้วยนะว่าเราเป็นคนไทยหรือคนเกาหลีหรือคนญี่ปุ่นหรือคนต่างประเทศหรือคนที่ฝรั่ง
ผิดกฎเขาไม่ได้นะ
ใช่ไม่ได้
ป้ายเขา
อันนั้นเราผิดเองแต่หันกลับไปทำหน้าใส่เขาอย่างเงี้ย แล้วก็หันกลับไปดูโอ้เขาเดินกันเป็นทาง
ใช่
อายเลย
จ้ะไอ้อ้วนอ้วนหัน
ตอกโคตรอร่อยแม่เนี่ยเขากินอย่างนี้จริงๆอะแล้วไม่อ้วน
แล้วไม่กินข้าวไง
เขากินข้าวบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่อาหารเขาจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยโคชูจังมาม่า
เขากินเขาอยู่ได้เหรอ
ทำไมเขาถึงอยู่ไม่ได้
เขาไม่มีข้าวอย่างเราไง
มือเขามีข้าว
มันจะกินไม่ได้มากอะสิ
เขากินเยอะมากเลยนะเขาเห็นว่าบอกบังอะแต่ละคนตัวนิดเดียว
เขาสวยอะขาวสวยเดียว
เขาดูแลตัวเองนะแม่
ดูยังไงขอเคล็ดลับหน่อยดิ
ตั้งแต่25ไปต้องรีบแบบดูแลตัวเองนะ
ดูยังไงบอกมา
ส่องกระจกทุกวัน
อ๋อเหรอส่องแล้วมันจะเปลี่ยนเหรอ
อือหือ
อื้อหือมัน
ไอคิมมาริโคอร่อย
โอ้ถ้าไปทอดนะทำเป็นเฟรช อาหารเช้านะฟัดฟัดอ่ะ
มาไม่เคยพอใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว
มีมารุมใส่ก็ดีมั้ยเนาะ
<laughs>
มา
นะ
แกงส้ม
รุมคืออะไร
เอาฝักมารุมใส่เพื่อน
ข้าวโพดปลาร้าใส่ได้ไหมน้อย
ทุกคนเอาคิมมาริมาทำอย่างนี้
เราปิดแก๊สทำไม
อร่อยมาก
พอเห็นเขาเอาต๊อกบกกีมากินกับชีสนี่ก็เอาอะไรเนี่ยจิ้มจิ้มเข้าไป
เขายังไม่อ้วนเลย
มันเป็นแป้งป่ะ
ใช่
แป้งข้าวเจ้า
คนเกาหลีกินแป้งเยอะกว่าเนื้อสัตว์เองนะรู้ป่ะเนื้อสัตว์ของเขายังเป็นแฮมอ่ะเข้าใจป่ะ
แป้งมา ไม่เขาซื้อบอนดี้แจ้ไปพอกบล็อกป่ะ ว่าใช่นะของเราดังไปถึงต่างประเทศแล้วนะตอนเนี้ยหยุดไม่อยู่แล้วอ่ะแจ้ผลิตไม่ทันนะวิ่งหัวชนกับธนินเนี่ยขายดีจริงๆไปซื้อกันนะคะ
น่าจะใช่ ใช่ ปิง
นั่นแหละไปซื้อเลย โยนไปนู่นได้ไง ชี้ไปห้อง
ดุน
น้อยกินหมูสักอันยัง
กินไปแล้วมันจังเลยหมูอย่างนี้ต้องทอดกระเทียมนิดๆนะโอ้โห
ออกกระเทียมอีกแล้ว
<laughs> ชอบจริงๆหมูทอดกระเทียมมันเนี่ย
ทอดกระเทียม
คือที่เราขำกันอ่ะคือ
แกจะชอบเอาทุกอย่างไปทอดกระเทียมใช่ปะกบเอาไปทอดกระเทียมมะนาวไปซื้อไก่มาจะเอามาทำ TikTok ให้แกก็จะเอาไปทอดกระเทียม
มันง่ายไงเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรมาก ปิดหน้า
แล้วก็ต้องมาถอยตรงเนี้ย
แม่
นี่ไงมันถอยออกถอยออกมากำลังจะตัดมันถอยไปนู่นถอยไปนี่
คือแกเสี่ยงต่อการมีเรื่องหลายรอบแล้วแม่
มีกับใครก็มีกับหมูนี่แหละ
แล้วไม่หยุดด้วยนะเวลาไปไหนอะบอกว่าแม่เงียบอะไรไม่ได้หมายถึงเขา
หมู
แล้วไอ้ข้าวที่ทุบๆไปทุบมาอยู่อันโน้นเหรอ อ๋อ
นี่ไง
ขออินเสิร์ตตอนนี้ทำด้วย แม่เข้าวัยทองเร็วกว่ากำหนดปะ
ยัง
อันนี้คือวัยอะไร
วัยรุ่นใจร้อน
วัยทอง50
แม่ก็50แล้วนะ
ก็มันไม่ใช่ร้อนอย่างนั้นไง
หงุดหงิด
แล้วลุงน้อยเป็นวัยอะไร
ไม่มี
นึกนาน
นึกไม่ออกว่าจะไปวัยอะไร
ไม่มีวัยมันยังหนุ่มอยู่เสมอไง
เอาจริงปะชอบกินมากเลยนะถ้าไม่อ้วนอ่ะกินได้หมดเลยปะ
เออ
เป็นยังไงบ้างวันนี้เมนูในวันนี้เป็นไงลุงน้อย
หมูขึ้น
ถูกใจลุงน้อย
ถูกใจลุงน้อย
ครั้งหน้าเดี๋ยวเราทำเมนูอะไรดีส่วนใหญ่ก็เป็นเกาหลีแล้วนะช่วงนี้เพราะว่าเราทำยำเยอะแล้ว
ไปทางตะวันออกกลางมาเลย
ตะวันออกกลางนี่เช่นอะไร
แอฟริกา อยากรู้
เครื่องเทศเยอะๆ
อันนั้นอินเดียหรือเปล่า
เหมือนกันน่ะ ไปทางแอฟริกาก็ได้
อร่อยมากต๊อกอะ
แต่ละประเทศก็กินไม่เหมือนกันนะเอกลักษณ์ของกับข้าวเขาจะไปคนละอย่างเลย
ต้องอยู่ที่วัตถุดิบที่เขาเจอในประเทศเขา
ใช่ของเราก็จะเน้นเป็นผักเป็นอะไรต่ออะไรสมุนไพรแต่ประเทศไทยสุดยอดนะครับเพื่อนๆต้มยำกุ้งผัดไทยเนี่ยโอ้โ
ลองไม่ไหม
ฝรั่งชอบนะแล้วคนไทยชอบไหม
ห ชอบมากเลยชอบไปกินที่ตอกข้าวสารนะอร่อย
โอ้ใช่ แล้วก่อนไปบ่อยไหม
ไปทุกวัน
ไปทำอะไร
เที่ยวดิ
ก็สำหรับวันนี้
อืมอะไรวะเนี่ย
มันข้าวเหนียว
อ๋อ
แป้งข้าวเหนียว
เหรอเอาเกาหลีมีข้าวเหนียวเหรอ
แป้งข้าวเหนียวค่ะแป้งข้าวเหนียว
เขาเอาข้าวเหนียวจากไหนอะ
ลุงน้อยโทรถามชิมหน่อย
โทรศัพท์สิ
คิมบะ
จางกิยงจางแป้งข้าวเหนียวนี่รับจากขอนแก่นใช่ไหมอ๋อ
ไปทั่วประเทศ
สั่งทีเยอะไหมอ๋อไม่เท่าไร80 ตันอ๋อขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะสอบถามใหม่มีอะไรนะครับ
เอาอะไรให้ลุงน้อยกินเลย
จริงๆอ่ะกินแล้วมีเพื่อนชื่อจังกิยงทันที อันนี้ใกล้หมดอายุยังฮะ
เอ้ยซื้อใหม่เลยค่ะ
มันเปรี้ยววะ
ก็ใส่ซุปเข้าไปนะพูดมันได้ของมันเปรี้ยวน่ะ คิดเหมือนม้าเลย ตอนแรกคิด ทำไมมันเปรี้ยววะก็เลยนึกว่าโอ้ยนี่ไง
กิมจิ
ส้มน่ะมันทำให้เปรี้ยว
แล้วแทนที่จะบอกกันดีเดี๋ยวต้องตบหัวด้วยคือแบบฉันรู้มาก่อน
จะต้องบอกว่าคิดเหมือนกันเลยแต่ไม่พูด
อ่ะทุกคนสำหรับวันนี้ฝากช่องหน่อย
ค่ะไปตามกันนะคะมาน้อยโผบินตอนนี้กำลังไปได้สวยเลยค่ะ ชอบค่ะชอบให้คนดูเยอะๆมีความสุขมากับลุงน้อยจะพยายามทำให้มันสนุกกว่านี้ค่ะ
แต่ว่า 90% ของคอมเมนต์คือคอมเมนต์ใคร
เฮ้ยมึงจะดูถูกนะ
ถามอ่ะเดี๋ยว spoil ก่อนว่ามีเมนูอะไรบ้างที่รออยู่
ไก่ดำของน้องดำ
คือเจ้อะมันไปถ่ายคลิปที่เชงเม้งแล้วคราวนี้มันเอาไก่ให้หมาตัวสีดำแล้วมันก็เลยร้องไก่ของน้องดำไก่ของน้องดำแล้วมันก็ไปนี่ไปดึงกางเกงเฮียแล้วมันเห็นหมดเลย
เห็นไร
เห็นหมดเลยแล้วเจ้มันก็เลยล้อ
ไก่ของน้องดำไก่ของน้องดำ
แม่ก็เลยติดไก่ของน้องดำ
ไก่ของน้องดำไก่ของน้องดำ
อ่ะโอเคทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราอาจจะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวก็ไปจัดการตรงนี้ให้เสร็จก็วันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะคะคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะว่าอยากให้ทำเมนูอะไรเราทำได้หมดเลยตอนนี้ได้หมดแล้วเนี่ย
ได้หมดเลย
ก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย